TodBotRien ภาพยนตร์สัปเหร่อ หาก TodBotRien ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็สามารถถอดบทเรียนออกมาได้เป็น สาม ข้อด้วยกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะถอดบทเรียนจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาให้ทุกท่านได้ฟังกัน ข้อแรกก็คือการอยู่กับปัจจุบัน ข้อที่สองในเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ และข้อที่สาม หก ปีแห่งการเดินทางสู่ความสำเร็จของจักรวาลไทบ้านบทหนึ่งที่ได้ถูกตัดออกไปจากฉากก็คือฉากที่เจิดคุยกับพ่อ ซึ่งมีการพูดคุยในเรื่องของการสอนให้เจิดเข้าใจว่าสัจธรรมนะครับคืออะไร เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
บ่ได้
คือจากไปบ่บอกบ่กล่าวข้อยแท้
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่ มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ ไป
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้าก็รู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจสิขาด
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าพ่อของเขาเนี่ยเข้าใจในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ของพุทธองค์ นั่นคืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือทุกสรรพสิ่งในโลกนี้มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ข้อนี้นะครับทาง TodBotRien ก็ถอดบทเรียนมาให้ทุกท่านได้ฟังว่าพ่อของเจิดเนี่ยเข้าใจในเรื่องของกฎไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นกฎที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติเป็นธรรมที่พุทธองค์ได้ค้นพบขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับฟังคลิปนี้ หากทุกท่านอยากฟังคลิปฉบับเต็ม สามารถรับฟังได้ทางเพจ TodBotRien ช่อง Facebook YouTube Instagram และ TikTok เรามาฝึกวินัยให้กับตัวเองด้วยการทำซ้ำๆสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ